บอกเล่าเรื่องของเรื่องโภชนาการ เพื่อนก็บอกว่าเอาจริงๆเลยเว้ยเอกจริงๆอ่ะนายต้องกินให้ถูก 80% แล้วค่อยออกกำลังกาย 20% หลักๆมัน คือการกินให้ครบถ้วนและมีประโยชน์ ไม่ได้เชื่อแบบ 100% แต่ก็เหมือนกับคนที่ไม่มีทางเลือกแล้ว เพราะตอนนั้นก็ป่วยแล้วก็หาหมอเมียก็ฟอกไต รู้แค่ว่ามันอาจจะเป็นตั๋วใบสุดท้ายของชีวิตก็ได้ อย่างน้อยต่อให้เพื่อนหลอกมันก็อาจจะเป็นเงิน ครั้งสุดท้ายที่ผมซื้อเพื่อนผมคนนี้ ก็เลยตัดสินใจใช้มันดู เดือนแรกมีวินัยแบบเป๊ะๆแล้วก็กินแบบมีโค้ชคอยดูแลโภชนาการก็ลงไป 13 โลแบบงงๆเลย พอเดือนที่ 2 มันก็ลงมาประมาณสัก 5 โลกว่าๆสรุปประมาณ 6 เดือนที่ผ่านมาก็คือหายไป 60 กว่าโลครับผมตอนนี้ผมไม่ได้ต้องไปหาหมอไม่ต้องกินยาอะไรเลย แล้วก็ตอนนี้สุขภาพผมค่อนข้างแข็งแรงมากเหมือนได้ร่างกายใหม่เลยตามชื่อเลยครับผมเชื่อไหมว่าผมเคยหารายได้จากการขายพระได้วันละเป็น 300,000 400,000 นะ แต่มันไม่มีประโยชน์เลย ในวันที่ผมไม่มีร่างกายที่จะไปทำอะไรพอมันดีขึ้นผมก็ส่งต่อให้กับคนที่ผมรักส่งต่อให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ กลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนปกติ ชีวิตผมอะ มีลมหายใจเพื่อลูกแค่นั้นเอง ไม่ได้มีลมหายใจเพื่ออย่างอื่น ไม่ได้มีลมหายใจเพื่อเงิน ก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าอะไหล่ของร่างกายมันมีราคาแพงมาก ในวันที่มันเสียมันไม่มีทางซ่อมได้ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่ต่อสู้กับโรคต่างๆมันสามารถเอาชนะได้
โอเค สวัสดีทุกคน
คอยมานานแล้ว เมื่อไหร่จะมา
Shopee Coin Cashback ไม่ต้องคอย แค่ช็อปใน Shopee ก็ได้รับ coin คืนสูงสุดถึง 10%
สวัสดีค่ะทุกคน มีเสียงแม่นาคสักครู่นะคะ
ใครชอบคอยชอบ
<laughs> โอเค สวัสดีทุกคนเลยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วเดี๋ยวเรานับ1 ถึง 10กันก่อนนะคะ เห็นพี่ชยุทธด้วย นะคะ เปิดกล้องด้วยนะคะทุกคนนะ เราจะได้เห็นหน้ากันนะคะ วันนี้เป็น คอร์สสินค้าทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะคะ คล้ายๆกับมาแบบว่า เมาท์มอยหอยสังกัน สวัสดีค่ะคุณกาแฟ รับยาแล้วใช่ไหมคะ <laughs> ป้าเล็กยิ้มป้าเล็กยิ้มนะคะ วันนี้ก็แบบสบายๆไม่ต้องเครียดนะคะ ทุกคน เพราะยุคนี้ทุกคนก็เครียดมากอยู่แล้วนะคะ วันนี้เราคิดว่าเรามาหาความรู้นะคะ เพิ่มสักหนึ่งอย่างเนาะ แล้วก็ตอนนี้เมย์ก็มีแชทด้วยนะคะ ใครอยู่ที่ไหนทักทายได้นะคะ เมย์กำลังดูอยู่นะ ว่ามีใครมาจากจังหวัดไหนบ้างนะคะ เพื่อนๆเข้ามากันครบหรือยังไม่รู้เนาะ นะคะ ก็ เขาบอกว่าในยุคของโควิดนะคะซีซั่น3ทุกคนเนี่ยแบบยังไงคะทุกคนแบบรู้สึกแย่อยู่แล้วนะแต่เมย์ก็อยากจะเป็นกำลังใจทุกคนนะคะว่าให้สู้อย่างน้อยเนี่ย เรามองในมุมบวกนะคะว่าเราเจอแบบว่าต่อให้เป็นซีซั่น2ซีซั่น3เนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็คือมุมบวกแล้วก็มันทำให้เราเนี่ย สามารถเล่นโปรแกรม Zoom ได้เก่งขึ้น แล้วก็เจอกันได้ทั่วโลกเลยนะคะอันนี้คือข้อดีเนาะมันทำให้เราปรับตัวนะคะแล้วก็เมย์ก็เชื่อว่ามันอยู่กับเราไม่นานนะคะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะถ้ามีวัคซีนมานะคะจากพี่ประยุทธ์ของเรานะคะอ่ะทีนี้นะคะอยู่จังหวัดไหนนะคะเมย์ขอกำลังใจแล้วกันนะคะเปิดกล้องให้เมย์ได้เห็นหน้าทุกคนเนาะแล้วก็สีหน้าแววตานะคะตอนนี้เมย์เห็นมีคนแบบเธอวิ่งอยู่ด้วยนะคะแวบวับแวบวับนะคะ <laughs> โอเคนะคะแล้วก็ เอาแบบนี้แล้วกันนะคะวันนี้เข้ามาก็คือเป็นคอร์สสินค้าเมย์พูดแบบนี้ก่อนก็คือ เมย์ต้องขออนุญาตนะคะ เมย์ต้องขออนุญาตว่า วันนี้เนี่ย เมย์อยากให้แบบ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเมย์ขอแชร์สไลด์แป๊บหนึ่ง คือเข้ามาแล้ววันนี้เมย์ขออนุญาตทุกคนแบบนี้แล้วกันนะคะคือ ขอแบบ ไม่อยากให้เมย์ไม่อยากให้แบบถ่ายรูปแล้วก็ไม่อยากให้ถ่าย